สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาถึงบ้านนางเอกแต้วสุกัญญาครับ เพื่อนว่าบ้านเรานี่เป็นบ้านระดับเศรษฐีเศรษฐีเพราะอย่างบ้านเพิ่นเป็นบ้านไม้ทั้งหลังครับ ผมไม่สักไม่ราคาเป็นล้านครับพี่น้องครับ ไปตามมาเบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่ง บ้านนางเอกแต้วสุกัญญาเบิ่งได้ปลูกต้นไม้หน้าบ้านครับ ต้นสาระ ถ้าบ่รวยจริงเพิ่นบ่ปลูกครับ ต้นสาระนี่ต้องเป็นผู้ที่มีบารมีจริง ๆ ถึงจะปลูก
อันนี้อะไรนี่
นะครับ ผมอีนี่ไร้สาระ ครับพี่น้องครับ
เบิ่งทางเขา
เขาบ้านอลังการงานสร้างนี่พี่น้องขนาดซุ้มเขาบ้านก็ นี่เป็นไม้สัก 8,000 ปีนะครับ ที่มาทำนะครับ สมกับบ้านนางเอกนี่หรือเนี่ยแหละพี่น้องเบิ่งครับ ครับเบิ่งบรรยากาศสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากดูสิ เบิ่งความอลังการของบ้านนางเอกแต้วพี่น้อง เบิ่งดู นี่คือเรือนไทย ตอนนี้คือนังก็ต้องมีซีเนี่ยขออนุญาตด้วยนะ ที่งานไปงาน พวกเจ้ามาอะไรกันหรือ มาหาเราหรือนี่เบิ่งครับพี่น้องครับ อลังการงานสร้างนี้หลังนี้ประมาณ 20 กว่าล้านครับที่ทำครับประมาณ 20 กว่าล้าน ใช่ไหมพี่แต้ว เดี๋ยวนะก็จะไปเป็นหานางเอกแต้วกันพี่น้อง โปยุติ อันพี่แต้วกำลังนั่งเพิ่นกำลังอยู่ในวังอยู่ครับตอนนี้นี่คือวังของแต้วสุกัญญา ทางเชิงก็เป็นห้องแอร์ด้วยครับแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยสันทัดอยู่ทางเทิงครับเพิ่นมานั่งอยู่ข้างล่าง บางวงคือกันสั่งบ้านราคาแพงไปอย่างคือมาอยู่เมืองป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มึงคือกัน
สวัสดีค่ะ
ป้าร้อน ห้องข้างบนก็มีเนาะแบบดีมากเลยมีองค์มีแอร์ไม่อยู่ครับเขาชอบอยู่ข้างล่าง
มันไฟมืด
ไฟโอ้
อันก็เลยเห็นให้คนอยู่แล้วค่ะเนี่ย
เอาเงี้ยให้เดี๋ยวอยู่
เขียอยู่
ไอ้เกียร์อยู่โอ้ มีใครอยู่ข้างบนไหม
ไม่
ไม่มีเหรอ ขึ้นเรา
มีแต่เกียร์
มีแต่เกียร์ขึ้นไปเซเวได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เอา
ของมาลบเอาแบบด้านหน้าเฉยๆด้านหน้าเฉยๆด้านหน้าเฉยๆไม่เอาเข้าข้างใน ครับเราไปดู
ยังมันไม่มีคนอยู่ไงมันมีแต่
อ่ะนี่ไง โอ้โหแม่บ้านสวัสดีแม่บ้านครับนี่คือแม่บ้านนะครับอันนี้
ไหนล่ะลูกหลาน
นี่นางเอกแต้วสุกัญญานะครับว่าใส่ชุดสีแดงแท้
ผม
ฮะจะใส่ชุดสีแดงเฮ้อ
ไปจะไหนมาจะไหนเนาะบอดเลย
โอ้ยว่าจะมาเยี่ยมบ้านราคา20 ล้านแต่เดี๋ยวนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวไม่เห็นกับตายเห็นในเขาซาเขาลือ
บ้านเพิ่นมือบ้านเฮา
บ้านเพื่อนจีเขา
บ้านเพิ่น
มันเป็นบ้านเท่าสิไอ้ ตายแล้วนะครับบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนไม่บ้านเท่านะครับเบิ้งข้างล่างนี่เป็นไม้เบิดได้พี่น้องครับเบิ้งแต่เสานี่กับเสาไม้นี่พี่น้องเบิ้งแจ้งความเบิ้งกุหลาบไม้แก้นนี่ดีป๊าดอลังการงานสร้างล้อมรั้วรั่วล้างเนาะพี่น้องเนาะมึงรู้ แต่เป็นเพื่อนอยู่ดีกินดีอยู่ดีกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาได้นี่ อีหลีเด้บ่แม่นคนนี่เฮ็ดบ่ได้เด้อีหลีต้องเป็นคน
แล้ว
ฮะ
เขานะจ๊ะ แต่พ่อกวนสิเขา
ที่ว่า20ล้านมันไม่อย่างนี้พี่น้องคือไปซื้อไม้มา20ล้านล้านหนึงก็ได้ไม้ได้เสาล้านหนึงก็ได้ไม้ระเบียงล้านหนึงก็ได้ไม้บันไดนั่นแหละก็เลยว่าเป็น20ล้านแต่ว่ามื้อนี้สิว่าที่มา มื้อนี้ค่าตูหรือว่าค่าอย่างก็บอกดอกอยุ่รวมทั้งบุญน้ำหลักการที่มาขอนี่แหละเนี่ยขอมังกรนี่แหละ พอพี่เตียวนะผมว่าเอาไว้นี่มันกะจังซี่แม่นุ่นมาเราได้ไปเห็นรถอยู่จังซี่นุ่นว่าถึงแล้วล่ะถึงเวลาแล้วล่ะพี่เต้ว พี่หญิงแล้วที่ว่าจังหนึ่งคือพี่เต้ว อันไปอยู่กับหนูบ่ค่ะไปอยู่กับดนจิตดนใจไปเข้าฝันพี่แต้วพี่หญิงเด้อว่า
ไม่จะเอาไปเปลี่ยน
ให้อยากจะขออนุญาตไปอยู่กับนนท์ถ้าไปอยู่กับนนท์นนท์จะทำพิธีแล้วจะล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
งแลกลงอะไรให้สวยขัดชวีเด้
เหลือพี่หญิงไม่แบบขัดแลกเหรอ
อถ้าไปอยู่น้ำหนู
เพิ่นบ่มักเพิ่นมักจังซี่
ไปอยู่น้ำลูกซาจะได้มีคุณค่าลูกจะได้ตั้งบูชา
เอาพี่หญิงนู่นมันหลายเจ้าเด้
เอาแม่ เธอมาฉันว่าดูแลสิ
ดูแลอยู่ก็เลยว่าไปอยู่น้ำลูกซาสำหรับพี่หญิงงานนี้นนมาช่วยเต็มที่นะแต่ว่านี่แหละนนขอ เนาะ
เอาเสื้อเพี้ยนไหน
ฮะ ไอ้ยังเกาะ ยาเด้อ
เอามังกรมาเอามังกรอีกแล้วบ้าง
เอา ไปนะมาไปดูมังกร ขังมากครับอันนี้เอาว่าอีหลีเด้อคอยว่าจริงจังกับเจ้าได้จะไปโดนจิตโดนใจเด้อ
ตั้งเงี้ยแต่หกเนี่ยเด้มิตรอีเกียอยู่เด้
หกว่าเป็นอย่างบอนี่เบิ้งความหก
อย่า
เออใส่ขึ้นได้เลยใส่ขึ้นได้
นี่คือเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านธุรกิจ
ค่ะ เขากูแค่
อ๋อเจ้า
ใส่เพราะว่ามันเป็นไม่ใส่แค่
อ๋อเจ้า บอยอันนี้มารยาทมารยาท
นี่ครับ
ถ้ากูถอดกูก็ได้ถอดตัว
เออนั่นแหละ
ไม่มันเป็นค้างคาวเพราะว่าไม่อยู่นะคะ
อ่า
อ๋อ โอ้ยอยากให้เป็นบ้านชัยนันท์เด้ ที่พาเล่นลิเกเบิดมือเลย ถ้าเป็นบ้านชัยนันท์นี่คนที่พาเล่นลิเกเบิดมือ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันหก
อุ้ยมึงดูอ๋อพี่หญิงคอยอยากเป็นบ้านคอยดิ สะออนเนี่ย
อะไรอันนี้เป็นมังกร
เป็นคนที่ชอบแบบนี้มากเลยนะเซ้งต่อไหม
ไม่มันเปื้อนมันเปื้อนยังค่ะมันเป็นอีเกียคือพอเราไม่อยู่บ้านนานๆนะคะมันโดนบุกรุกโดยค้างคาว คือเพราะว่าบนลือหลังคาอยู่วัดมันบอก ก็คงคิดว่างั้นเราเป็นหลังคาวัด
น่ะอีเกียบ่รู้จักความ
ก็เลยเขามาแสบอยู่
มันเลยบ่รู้จักความเนาะ
มุนแม่ให้ดอกว่ามันจะคอย
พวกเจ้า
ขายดิให้คือโน้ตเบอร์นี่ขายดิค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ส่งงวดเอาได้ไหมสัก5 ปีอะไรประมาณนี้
แม่ซื้อตั้งสมัยนู้นแหละ
สบายดีเนาะ
แม่เป็นคนแม่เป็นคน ขายผ้าไหมเก่าค่ะขายของเก่า
เศรษฐีเก่าว่าง่าย
ขายของเก่าขายของโบราณก็เลยจะค่อยๆเน้นเรื่องโบราณหน่อย
ๆเราอ๋อวันนี้เราเก็บไว้อย่างซี่แล้วพวกเจ้าที่สามต่อจังไหนเนาะ
ก็มีเงินก็ต้องได้รื้อหลังคาทำอะไรทำแบบมันรีโนเวทบ้านก่อนถ้ามีเงิน
เย่
ใช่
เฝ้าเฮ็ดเนี่ยเอ้ยให้เฒ่าไปนานได้ใหญ่เอ้ย
หาเงิน หาเงินก่อน
เงินก็หาเสมออยู่นั่นล่ะเดี๋ยวพ่อเฮ็ด
โอ้อันนี้เป็นภาพเหรอครับพี่หญิง
ผ้า
กูล่ะ
แต่ว่าแม่เราเอาไปไปหรอกของแม่เราอยู่เถียงนา
ผ้ากับผ้าสมัยโบราณอู้โบราณอีหลีเนาะพวกเจ้านี่เนาะ โอ้สา
แต่ว่าเตียงกะสิว่าจะเบิ่งเป็นแค่นั้นกับพ่อมันเป็นเตียงแบบนี้ เตียงแบบนี้
อุ้ยคือเลิศแท้
จักหน่อย เตียงบวกไป ว่ามีอย่างดอก
อันนี้เป็นอย่างไร
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นลงแห่งล่าง
เออ
โอ้
ห้องน้ำตรงนี้
แต่ก็อยากเป็นบ้าน
แต่ว่า
แต่ที่มีแม่บ้านมีอย่างดูแลเนาะ
มีปกติจะมีขึ้นมาดู
หรอ อ่อนซ่อนพี่น้องอ่อนซ่อนเฮียนใหม่เพิ่นให้ โอ้ยสั่ง บ่เป็นของข่อยได้นอบ้านละนี่ข่อยสิฮอดบ่นอ
ร้อยวันพันปีพี่น้องมาเฮียน 88เทื่อ
อีหลี มาเฮียนเป็ดอีหลี
บ่ขึ้นจักเทื่อ เฮ็ดคลิปปุ๊บขึ้นปั๊บ
รอบนี้ได้ขึ้นเฮียนแต้วสุกัญญาเป็นบุญสาวาสนาอีหลี
จ้า
แต่ว่ากับมังกรข้างล่างเนี่ยคือเว้ากันละเนาะคือจังว่ากันละเฮ้ยเอาขึ้นรถ ยกขึ้นทั้งหลังได้บ่
ขึ้นไปบนมาที่แต่ไหนไม่รู้ไป
อยู่นี่ล่ะนี่มันคุ้ม